หนึ่งมาพอยังอยู่ข้างทางนี้นะครับเฮ็ดยังหนึ่งหนึ่ง
เห็ดปวกฟาด
นี่มาหนึ่งหนึ่ง
อุ้ย อ้อมมาพี่พี่วินอ้อมรู้มาหาน้องนึงพี่
พี่ ตูมพูดนะครับตูมใหญ่ๆครับ
แต่พี่ก็งามงาม
โพ่นข้างทางนะครับนี่ พูด
พอสิเห็นหน่อยวินเนาะ
พูดนะ แมนเบิดเลยครับพูด พูดนะครับอ้อมไปทางพูด พูดแมนเบิดอีกบนหนึ่งหนึ่งนี่
อีกจ้าอีกจ้า
เงาตะแบกใหญ่ด้วยครับบาน
อีกเลย เห็ดปวกพาน
เห็ดผึ่งข้าวหวานใหญ่นะนี่ผึ่งข้าวหวานใหญ่เลยครับมันเพิ่นเกิดน้ำโอ้
โอ้ นี่หยังเนี่ย โอ้
งามดีครับ
ยหมูนี่ สวัสดีจ้า
สวัสดีครับผม
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องพอกับน้องหนึ่งกับไอ้บินนะจ้า
สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้านาทุกท่านนะครับสวัสดีซี่ทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็มาพอกันกับบานวิ่งกับหนึ่งในเสาร์ที่อะไรหนึ่งวันนี้
ในเสาร์ของวันที่เก่านะจ้าตรงกับวันอังคารจ้าเดือนกันยายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดจ้า
หลังจากเมื่อวานบ่ได้ลงคลิปนะครับเพราะว่าไปส่งเห็ดมาสวยๆน้องหนึ่งเนาะ
นี่จ้ะ
เมื่อวานก็ให้น้องหนึ่งเขามาเก็บเห็ดในป่านะครับเป็นเห็ดละงากนะครับเอาไปให้นักศึกษาเพิ่นวิจัยนะครับผมวันนี้เขาก็เข้าป่าหนองแปกนะครับผมในเขตบ้านหนองแปกตำบลห้วยคา จังหวัดอุบลอำเภอบุญทลิกนะครับจังหวัดอุบลราชธานีนะครับไปลุ้นกันเบิ่งสิได้สิมาเฮ็ดหยังแหน่มื้อนี้เนาะ
จ้ะ
ปะครับ
จ้าจ้า
ต้นเขามาก็มาในห่มเฮ็ดกอนี่แหละครับเป็นป่าสะแบงป่ากอนะครับผม
เดี๋ยวได้ไอ้วินพอแล้วได้นี่
มาทางสะพานดิงดองเฮ็ดกอบ่น้องนึง
หนังเดียว
อ๋อ พอเฮ็ดนาแลเด้อครับออกใหม่บานนี้ครับ
นี่ นี่นี่
ฝนกระตก ขนาดนะครับหมู่บ้านก็ตกเป็นตกคือกันนะครับ
บายมากฝนตกอยู่เด้อจ้ะเนี่ย
เบิ่งแต่ข่าวทาง สมุทรปราการทางชลบุรีพุ่นนะครับพ่อแม่พี่น้องก็ใช้ความระมัดระวังเอานะน้องหนึ่ง
จ้ะ
นะครับ
นี่จ้ะ
นะครับ ตูมตมุตมิพี่น้องก็หลายเลยครับมื้อนี้เพราะว่าบ่ได้กรีดยางเนาะ
ฝนตกเนาะเพิ่นก็เลยมาหาเห็ดเนาะ
แม่น แม่นนี่เลยน้องหนึ่ง
นี่ไข่เห็ดละโงกจ้ะ
เหลืองในแต่เก่าอย่างนี้เนาะ
แม่นจ้ะ
ตัวนี้มัน
ตัวใหญ่จ้ะ
กำลังเห็นครับมื้อนี้ ทางนี้เห็ดเพิ่งคาลายแม่นบ่น้องหนึ่ง
จ้ะ
อีกนะครับ อ้าวนี่น้องหนึ่ง ละโงกเหลืองก็ยังมีครับ
เห็ดละโงกเหลืองจ้ะ
ดูงามนี่เนาะ
จ้ะ ตัวนี้สีแดงเออ
ไข่สี เดียวกันนี่ละอยู่มองเดียวกัน แต่ว่าก็ต้องเช็คนะน้องหนึ่งเนาะ
จ้า
เพื่อความปลอดภัยนะครับ
โอ้ยวินอุ้งนกน้อย
เห็ดองค์นกบนหนึ่ง
อ้าวตรงนี้งามแท้
อยู่นี่ข้างทางเลยเลยครับนี่คือเก่า นี่ครับ
อืม น่ะดอกมัน
เจนี่ตัวนี้สิบ่เห็นคือเห็ดนาแลนะครับ
ตัวนี้แกงหวานได้อจ้ะแซ่บ
แม่น ลักษณะดอกเพิ่นนะครับสิมักออกน้ำโพนนะครับนี่เป็นกอเท่าหน่อยเนาะน้องหนึ่งเนาะ
แม่นจ้ะ
นี่แหละครับคือน้ำโพนจังซี่ พ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งก็เรียก หาบริโภคแต่เห็ดเคยเก็บเคยเอาไปปรุงอาหารเด้อครับพ่อแม่พี่น้องครับ
นี่ไอ้วิน
อันตรายคือการเห็ดป่านะครับ มา
แม่นดอกหนาๆนี่คุณน่ะ
อยู่ตระกูลเดียวกันนะครับกับเห็ดหน้าแลนี่เห็ดชนิดนี้เนาะ
แต่ว่ารสชาตินี่แตกต่างกันเนี่ยอยู่เนาะ
แม่น ดอกแข็งๆแกงหวานๆ
อืม ดูไอ้วินพี่
โอ้เห็นไหมครับ
อ้าวตัวนี้หมู
รสชาติจะเดียวกันเลยกับ เห็ดอัน ยังกันอย่างหนึ่งเพิ่นเดิน
ต้องได้สีชมพูไป
แม่นแบบเดียวกันเลยครับ อันนี้ก็สายพันธุ์
ก็อ้าวจ้ะ
เห็ดกอใหญ่คือกันครับ รสชาติเดียวกันนะครับกับกอแดงใหญ่นี่ นะครับ
นี่อีกจ้า
นะครับ
นี่อีกจ้ะ
บ้านนี้
อืมนาแลจ้ะนาแล
หมอนเดียวกัน นาเล่
นี่ เอาเอาขึ้นหยากแท้ตัวนี้ ทั้งพี่อีกไอ้วิน นี่วิน เอา
ตัวนึง
จ้า
ไหลมาเลยนึง
อืม เดี๋ยวเดี๋ยว ไปสาๆเพราะว่าอยู่ในหก
ทางปีอีกเด้อ อืม
ปุติปิ
กำลังเลยนะครับ เห็นแต่ทางเข้ามาเป็นนั่นหนึ่งทางป่าน้องแปลกเพิ่นเนาะ
แม่นจ้ะ ออกมาให้มันแม่งกินเพิ่นเนาะ มันกำลังออกบ่
กำลังจีนี่นั่นเองอืม งามเลยครับ หน่อยจงคือเก่าหนึ่งหนึ่ง อืมนี่นะครับ เป็นแนวนี้น้องหนึ่ง
เป็นจังใดล่ะคือเป็นจังซี่
ออกบหลายว่าแมงเลยอันนี้
น้องนึกว่ามันสิออกบ่ล่ะ มันกินเบิดละล่ะไอ้วิน
อยากเอาเพิ่นกินอิ่มแล้วล่ะ
มันกินอิ่มจนเพิ่นหนีแล้วล่ะ เนาะ อืมเป็นหมูเนาะ
อืม กำลังที่เรานี่น้องหนึ่ง
แม่นบ่ไอ้วิน
อื่นนี่เต็ม
คนบ่
<laughs> แต่เห็นนี่ก็ยังหลายอยู่นะครับ
โอ้มันนี่หลายแฮงอีหลีเด้เนาะ
เกิดยังขึ้นงูนี่
ฝนตกไอ้วิน
เห็นทางอื่นก็มาหลายนะครับ
นี่เด้ แม่นนี่เด้อีนี่ ค่อนข้างอันนี้เนี่ยเด้อ
ในอุ้มลกโคกนะครับ
ใบลกโคกหลายแฮง ถ้าคุณอีกเลยวิน
มารอบนอกอีกกันนึง
จ้า โอ้ยวินเนี่ย
อันนี้กัน
น้องนึงหาแต่หมองลายเลยเด้อนี่ เหนียนน้อยๆวินแนวนี้เนาะ
จัดการหนึ่ง
เนียนเลยนะ
งาม
ดอกกำลังโตเตะด้วย ตาได้เลยเนาะ
อืม
มันเป็นรุ่นหลุดจังไรดอกขาเป็นเหียนบ่
ตัดแล้วก็เก็บขึ้นมาเลยนะครับ
แม่นจ้ะ
หมูใหญ่อยู่ได้ละน้องหนึ่ง แม่งกระลายคือกันประจัก
จ้ะ
ตัวนี้เด้
อืมตัวนี้เพิ่น
คือพี่น้องย่างมาก่อน
นี่ไอ้วิน เห็นเพิ่นจอดรถอยู่นี่อยู่น้องนึกว่าแม่นเพิ่นเจ็บเบิดล่ะ
อะไรเนี่ย
เฮ้ย
อืม
เอาตัวนี้ก่อนได้เบิ่ง
เออ
อ่า
ยับเลย
ไปลงเกิดแต่เรื่องละจนบาน
<laughs> งานบริมาดีครับ
นี่ในห้องนี้
ผมลูกโคก
ลูกลูกโคกคือเก่า
<laughs> เห็น
อืม
แต่เก่าเป็นหมู่ใหญ่
มัน นี่ดิ
ใช่ละ
นี่
แต่ใหม่บ่หูครับ ครับ ขาขาวยาวอัดลาดเลย จิ้มเอา
ให้วินมึงเนี่ย โอ้
งามดีครับ
ย หมูนี่ เอิ้นหมูได้เลยได้ไหนวิน เพราะว่าหลายดอกไง
หน้าแหลมาออกอีกรอบนี้ก็สิมีเห็ดทานนำนี่ครับ แล้วบางเทื่อก็พืชพร้อมกันเลยเนาะ
แม่น ถ่ายบ่ถือดอกไอ้วินเฮ็ดปีนี่
เนาะ ตั้งแต่เดือนมีนาเพิ่นเกิดเหตุการณ์ปรากฏการณ์ธรรมชาติมาปีนี้เฮ็ดนี่ เดาบ่ออกเลยเนาะน้องหนึ่ง
แล้วแต่สิออกไป
แต่แผ่นดินไหวเพิ่นนะครับ เห็ดก็เปลี่ยนแปลงไปตามอันนี้คือกัน
นั่นน่ะ มันเดี๋ยวไอ้วินนี่
นะครับ เป็นกอเป็นกออยู่ มันเป็นคอได้ครับ ก็เป็นคอนี่เนี่ยได้หนึ่งหนึ่ง
หัวแนวได้เนาะ
นะครับ นี่มึงลงนี่ ปลาเห็ดพอได้นี่น้องหนึ่งเนาะ <laughs> อะไรก็ออกครับ
พี่อีกวินแบบงาม
ตัวนี้ปิดไว้นี่น้องหนึ่ง บนน้องหนึ่งงามๆ
คักบ่ งามอยู่เด้ไอ้วิน เอาเอาตัวใดก่อน <laughs> เดี๋ยวก็ถือ
มันเห็นแดดแล้วนะครับ
อย่าบ่อย่าว่าเพิ่นเด้อไอ้วิน
จะจะเล็กน้อยอืออีกบ่ยากเนาะ
เห็นบ่ตอนบ่ายเมื่อวาน พี่
นี่นะครับ เงาลูกโคกไป
อ้าวตัวนี้ออกบ่ได้บัดนี้
ตกหล่นเลยครับมื้อนี้
โอ้ยเป็นเหงาเลยตัวนี้ คุณนะ นี่
แบบนี้ก็ใส่ได้แล้วนะครับ
เหลือกเอาหน่อยวินเนาะ
แม่น
พี่แล้วพี่
หลายครับ
เหลือกเอาแต่ตัวเพิ่นใส่ได้นี่ละ เอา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  ตัวนี้พ่วงติดมานำกะ
ตูมกรอบๆเลย
เอา เอาตัวปุ่นมันนี่
ผลอีกนะครับ กระจงน้ำอยู่เลยครับว่าโมเมนต์ว่าเอาเบิดนะครับ
เอาแต่พวกตัวเพิ่นเอาได้นี่เนาะ
แม่นอาจจะตัวเพิ่นพอไปแกงได้นะครับ
แล้วก็ ตัวใดติดพ่วงกันแน่เนาะไอ้วินเนาะ
แม่น แม่นข้าวเบาผู้มานำกลเพิ่นก็เมียนคือเก่าเด้ครับ แต่ที่จงไว้ให้งามๆนั่นจงยากนะน้องหนึง
นี่จ้ะตัวนี้ก็จงไว้เนาะ
มันแค่โล่งๆแน่นแม่นซุมนี้ก็จงไว้วัดดวงเลยบัด ปีกนะครับ ตัวนี้
ตัวนี้ก่อใหญ่จ้ะ ผึ้งจ้ะผึ้งขาลาย
ตัวนี้
ตัวนี้ไข่จ้ะ
ตูมเป็นนะครับ
ตัวนี้ผึ้งไข่จ้ะ
กำลังเห็นนะครับมัน ไข่แล้วก็
ผึ้งขาลายจ้ะ อีกจ้ะ อีกจ้ะ โอ้ยวิน
ตัวนี้
คืออยู่ในสมรภูมิจ้ะ
นี่หนึ่งหมดลีนนะครับ
อุ้ย นี่ เอามาไอ้วิน โมแม่นหยังเลยจ้ะถ้าเพิ่นกัดนี่สุดยอดแต่ได้น้อยวินนะ
แม่ ตัวนี้
ผึ้งขาลายจ้ะ
ได้วันหนึ่งดอกนี้
ได้นี่ดิ
อืม
พี่น้องลาย
แกะ
เห็ดละโงกจ้ะ
หนึ่งหมกเหลืองนะครับ เปลือกเพิ่นมันหลอกอยู่เนาะ
จ้ะ นี่จ้ะผึ้งขาลาย
นี่
ก็ใหญ่จ้ะ
ก็แดงใหญ่ครับ ไปเรื่อยๆนะน้องหนึ่งมันนี้เนาะ
จ้ะ
ก็แดงใหญ่แล้วก็
ผึ้งขาลายจ้ะ
ทางนี้ตรงนี้
ทำเห็ดผึ้งไข่
ตัวมันงามเลยครับขามันจะ ปุ๊เลยเนาะ
จ้ะ
ครับ มานี่กะ
ตัวใหญ่จ้ะ
ใหม่ๆนี่
มันมีผึ้งขาลายจ้ะ
เห็ดต่ออีกครับ อ่ะนะครับพ่อแม่พี่น้องมัน สิริภาไว้มาทางป่าน้องเมกนะครับนี่ว่าสิไปป่าย่างหน้านะครับผม แต่ว่าพี่ หนึ่งหนึ่งมาพอยังอยู่ ข้างทางนี้นะครับ ทางโล่งนี้ ไปเบิ่งอยู่โพนนี่นะครับ
จะจุ่มยังไง
เฮ็ดยังหนึ่งหนึ่ง
เห็ดปวกฟาด
นี่มาหนึ่งหนึ่ง
โอ้ย อ้อมมาพี่พี่วินอ้อมลงมาหาหนูนึงพี่
พี่ ตูม พูดนะครับตูมใหญ่ๆงามๆเลย มันนี้ก็โซ่อีกแล้วนะครับพูดนะ
โอ้ยทางพี่ก็งามงาม
โพ่นข้างทางนะครับนี่ พูด
พอสิเห็นหน่อยวินเนาะ
พูดนะ พูดแต่ว่าพี่น้องก็หลายเลยครับขี่รถมากันอยู่ทางป่าตลาดพี่ แมนเบิดเลยครับพูด พูดนะครับอ้อมไปทางพูด พูดแมนเบิด อ่ะ น้องนึงจัดการบัน
มามาไอ้วินมา
อ่ะ จัดการหนึ่งหนึ่ง
แต่ขาหยาวอยู่แต่ละไอ้วิน
เออ
โอ้ยเสีย
วันนั้นก็พออยู่ข้ามเต็นนะครับ
คุณน่ะ
วันนี้มาพออยู่ทางลงป่ายางนา
ทางทางพอดีเลย
แต่เก่าในโรงเพิ่นออกเพิ่นก็จะออกหลายหม่องอยู่เด้นี่
คุณน่ะโอ้ย พี่
ปิดปิดไว้นำนะครับปวกแดงปวกฟาน
มา
นะครับ
เดี๋ยวใส่กับตาน้ำกัน เฮ้ย น่ะ
ปวกไฟเพิ่นก็เอิญนะครับ
คุณน่ะ
สีเพิ่นคือฝ้านนะครับหรือว่าเก่งหมอแล้วนะครับคือผมบอกได้ปีแล้วนะครับ
น่ะ
ออกแดงๆเนี่ยนี่เพิ่นก็เลยผู้เฒ่าพาเอิ้นปวกฟาน ลักษณะมองเพิ่นมาเกิดนี่ก็โพ่นเป็นแปลนแนวนี้นะน้องหนึ่ง
แม่นจ้ะพ่นใหม่ๆเนี่ยเนาะ
เป็นโพ่นใหม่นะครับ แต่ว่าลังมองก็จอบจนวิ่ง
พี่ไอวิน
ก็ยังบ่ทันออก
ไปเบิ่งก่อน
นะครับ รสชาตินี่ก็หวานหอมคือกันนะครับ พอตาผมนี่เอา
โอ้ย
ผักสไลด์ใส่พร้อมนะครับ
โอ้ยขา
กันเหลียนเพิ่นว่ามันหวานแห้งเพิ่นนะ
คุณน่ะ นะ
ไหลไปทางเพิ่นบาน
ทาซากิวันนี้
อ่าเอาทางนี้ ตอนนี้บ้านเพิ่นก็แข็งอยู่เลยครับ
บ้านงามอยู่ใช้ราคาเพิ่น
แต่บ้าน มีแมงมีหยังมาจอก็บ่ได้เอานะน้องหนึ่ง
เออ น่ะพี่วินเอาดอกตะปูเพิ่นก่อนเนี่ยนะ
ได้แล้วน้องหนึ่ง นี่ก็แม่นบ่นี่
เฮ็ดได้นี่ นี่นี่หอดมือเพิ่นเฮือน
กันมือจิมัน
อืม
ทางทางก็ได้นะครับ
โอ้คันสิไปย่างหาเพิ่นดีๆเบิดมือก็บ่พอเลยเนี่ยวินคันบ่หมานเนาะ
แม่น มันเป็นเข้าเต็งอยู่น้องหนึ่ง
เออน้องนึงโยอยู่
ตัวนะครับ
อืม
สีมันเป็นเก่งหมอ
แต่ว่าพ่นนี่งามแฮงเนาะ
แม่น ดอกเป็นใหญ่เป็นหมูกดีครับ
ขาก็ยาวๆ หาขาอยู่วิน
หาเบิ่งอีกบ่ในดอนปลาสีน้อยนี่น้องหนึ่ง
โอ้ยนะ
ทางปีกเด้อ
จ้า อืมนี่แหละ ขาเพิ่นสิฮอดไสน้อขานี่นะ โอ้ยวิน
โอ้ยมือสั่นเลย
โอ้ยจะสั่น โอ้ย
มาทางพี่พันนี้
จ้า มาหลายๆวินมาเนี่ย
เหลือก็ออกไม่ทางพุ่น
นี่เพิ่นเขายังโอ้น้องน้องเมฆก็ออกหลายวิน
แม่นบ่แต่ว่า
ก็สิก็สิว่าออกหลายขี่รถผ่านตลาดมาว่าหั่นเห็นเพิ่นขาย
เต็มอยู่เนาะ
แม่น
จะออกก่อนล่ะครับทางน้องเมฆนี่เนาะน้องหนึ่ง
เดี๋ยวเด้อ จ้ะ ก็เลยว่าสิลงมาเบิ่งน้ำแล้วหน่อยวินเนาะ มาแวะทางก่อนจ้า พุ่นนะ
ใส่ตาไปนำ
ปล่อยด้วยจ้ะ อืม นี่อีกแล้ว
เจอแล้วนึง
เฮ็ดด้วยนี่
บ่เห็นใจบางดอกใหญ่
นี่ นี่ดิเห็นบ่
อ้าว
เฮ้ย
ตุ่มแดงๆเลยครับ ปิดโพงมันไว้ให้เก่าได้น้องหนึ่งบาน
จ้า อืมฟังเสียงดังป๊อด
อาซ้ำนั่นละพอดี เดี๋ยวจะไปถือเจ้าเพิ่น บัดนาก็สิบ่ออกอีกได้ครับบาน้
เฮ ย
นี่นะครับ
งามคักงามแน่
อีกบ่น้องหนึ่งนี่
อีกจ้าอีกจ้า
เงาตะแบกใหญ่เด้อครับบาน
อีกเลยอีกเลย
โอ้ยเพิ่นนะ
ตัวนี้บานอยู่เนาะแต่ว่าก็แข็งดีพอเอาได้
เปิดเขี้ยออกเบิ่งน้องหนึ่ง
พี่
บานแข็งเลยครับนี่
อุ้ย
เพิ่นนะ
เฮ้ยนะ
ลกเป็นหำก็มีน้องหนึ่งนั่น
ใส่เอาเอาเลยสนะ
<laughs> อ่ะจัดเลยน้องหนึ่ง
ตัวนี้ดึงเอาเลยป่ะ
นะครับ
โอ้ย ถ้าอยู่ยังแข็งงามดีอยู่
แต่ว่าขากบเป็นเหลือมอ่อนแล้วครับ
แม่นจ้ะ ก็เลยดึงเอาเลยเนาะ
แม่น เพิ่งเขาใหญ่ครับเป็นไงเนาะห้อยรถจุมาลายจ้ะ
โอ้คนเขาใหญ่บ่พอกระจางเขาเด้อ
เบิ่งห้อยกระหูได้ครับเนาะว่าไผ มาเบิ่งเฮ็ดหยังแต่ละอย่างนี่เนาะ
เพราะว่าเพิ่นมีขาประจำอยู่แล้วเนาะ
แม่น ฉันมาก็สิ
เอาเพิ่นเอาแต่เพิ่นเขาใหญ่แล้วเพิ่นบ่เอาเห็ดปวกดอกวิน
ตั้งมันเกียงสมบูรณ์แล้วครับประจำอยู่นี่กับนนคอนะครับ
เพิ่นหูหมองเนาะ
<laughs> นะครับ เป็นหูมอง
เอาเพิ่นนั่นปล่อย
เอาเห็ดปวกฟานแล้วก็ เขามาในดงมองเครื่องเพิงข้าวหวานใหญ่นะครับ นี่ละมองห่มเพิ่น ผู้น้องหนึ่งอยู่ไหนเพิ่นอาจจะพอแล้วนะครับไปเบิ่งครับ
กูนึงกูนึง
เอาตาไม้ใส่นะครับ เพราะว่าเห็ดหน้าเหลือเห็ดร่วมทั่วไปเห็ดปวกฟานเต็มตานี่แล้วนะครับผู้
มามา โอ
เห็ดผึ่งข้าวหวานใหญ่นะครับ
้
นะ
ตัวนี้ถือแม่งกิน
บ่ได้มาโดนแห้งแล้วนะครับอยู่นี่ ทองงามๆรสชาติแกงหวานแกงหอมครับอ๋อนี่แม่นเห็ดกอปลาย่างบ่น้องหนึ่งนี่
แม่นจ้ะ
ปลาหอมงามๆอยู่เพิ่น
เลือกเอาไอ้วิน
กินนี่ดิคุณนะ
ได้บ่จ้ะ
คนตาพอดี
ได้อยู่
เอาไว้แมงเพิ่นกินนะ
แม่น ตัวนี้ปล่อยเด้อ
จะเป็นแข็งดีเลยครับนะ
นี่ ตัวนี้ดิ
บ่เห็นนี่หนึ่งหนึ่ง
ฮะ นี่ดิ
อ่ะได้อยู่วะ
ได้อยู่
ตั้งพี่อีกพี่ อ่ะใหญ่มาพี่เลย
เอ้า
หมดขั้นกระไร
ตัวนั้นดอกใหญ่หน่อยเพื่อนเลยวิ
นี่นะครับหรือว่าก็
ตัวนี้ดิ
แดงด่างเพิ่นเอิ้นนะครับแดงด่างปลายางปีนี้เห็นออกรอบหนึ่งเนาะ
แม่น
หลายๆแห้งๆครับ นี่สิแม่นรอบสองเพิ่นละครับ
นี่เด้วิน เฮ็ดเด้นี่ แต่ว่าอยู่นำเจ้าของเพิ่น
รสชาติแกงหวานแกงหอมเหมือนกันครับแบบเห็ดกอแดงใหญ่นี่แหละนะครับ
แม่นจ้ะ
อ๋อ
นี่หยังน่ะหวานนี่
ตัวนี้คือเกิดอยู่ถึงอยู่ลุ่มก็มีอยู่ตรงนึง
อยู่ลุมก็มี
เหนียวอีกซะนะ
อ๋อ
ตูมเป็น ดอกมันแม่นเห็ดกอแดงใหญ่คือกันครับ
ตัวนี้แดงนะปลาอย่างน้อยวินเนาะ
นี่
ลงขาเป็นซะก่อน พุ่นน่ะ
ใหญ่งามๆขาใหญ่เลยครับขาตันๆนั่นน้องนึงเนาะ
แม่นจ้ะ ถ้าเพิ่นออกหลายคือตะกี้โอ้ยหน่อยวินเนาะ
เอานิ้วเบิดดอกครับ
แต่ช่วงแรกๆใหม่ๆพุ่นเนาะ
แม่น
นี่เด้วิน
ใช่แล้ว
นี่เห็นบ่นี่
ตูมเป็นเลย
แม่น เพิ่นก็ย่อยเม็ดมาอีกล่ะ
ดอกเป็นสี ออกสีครีมเนี่ยนะครับดอกเป็น อีกนิดนึง
อ่า
อาจจะดอกเป็นบ่
เอาดอกพี่เลย
เดี๋ยวให้แม่งกินซะนะครับ
แบ่งกันนำ
ตูมเป็นอย่างนี้
จ้ะ
ตัวนี้เพิ่งเข้าหวานใหญ่เลยครับมันเพิ่นเกิดน้ำกันนะน้องหนึ่ง
แม่นจะพออยู่ในกกย่างเนาะ
นี่ ครับออกน้ำกันแนวนี้เลย
ตัวนี้ ตัวนี้บ่ได้เอ้ย
เอาตัวเป็นได้พี่น้องหนึ่ง
เอาซะแล้วก็ตา
<laughs> ใส่กระตาตัวพูนแล้ว เป็นแดงหนานะครับบอกอีกทีหนึ่งเรียกว่ากอปลาย่าง
มึงตัวนี้ได้บ่
เอาแต่ดอกเพิ่นได้
ตัวนี้ได้ดอกหนึง
ตูมเพิ่น จะดอกอยู่นี่น้องหนึ่ง
สี่ดอกพุ่นเด้นี่
เห็ดชนิดนี้ก็เป็นที่นิยมในแถบนี้นะน้องหนึ่ง
นี่จ้ะ
แต่ผมยินข่าวว่าออกด้วยครับดอกน้อยเพิ่นก็มี ใช่แล้วน้องหนึ่งตัดขาปิดไว้นี่นะครับ ดอกน้อยเพิ่น ย้ายมาแนวนี้แหละครับ ดอกสีด่างๆเนี่ย ใหญ่กว่านี่
ตัวนี้
ข้างนี้น้องหนึ่ง
โอ้ย
เห็ดละโงกใหญ่
ได้ดอกเดียวนี่บ่
โดนๆเห็นเทือ อยู่น้ำกันนี่แหละนะครับ
จนหลงบ่อย
<laughs> อันนี้น้องหนึ่งกัน
มาเลยได้นี่วิน เห็นบ่
เก็บเลย
บ่แล้วผู้เก็บนี่ว่าเห็นอย่างนี้
<laughs> น่าเลยใหญ่คือกันนะครับ แสดงว่าออกทั่วได้นี่เนาะ
จ้ะ เห็ดเพิ่งเขาแค้นจ้ะโอ้
ตัวนี้เด้ โอ้
ย
คือดอกใหญ่สิน้องหนึ่งพุ่นนะ ผึ้งข้าวแคน ตัวนี้
แดงนะจ้ะ
แดงนาป่ายาง
อันพออีเลยวินพ่น เห็ดปวกพาน
พ่นที่เท่าใดแล้วนี่
นี่พุ่นนี่ดอกหนึ่ง
อยู่พุ่นอีกบ่
พุ่นอีกสามสี่ นี่ ตัวนี้เอามีดหน่อยจีมเลยเลยขามันบ่ยาว
แสดงว่าออกคักเด้อครับบ้านน้องเมฆมื้อนี้
พี่ทั้งสี่อีก
แล้วแต่ไผสิไปพอพ่นหน่อยพ่นหลายแล้วนะน้องหนึ่ง
เดี๋ยวแต่มานเด้อจ้ะ
ตัวนี้เอามีดหน่อยเลยบ่น้องหนึ่ง
มีดหน่อยได้นั่นเพิ่นบ่ยาวปานใด เธอเพิ่นบ่ค่อยหลายปานใด
นี่เด้พี่อีกพี่
นี่เด้ดอก
ดอกอีกอยู่บ่จักพ่นนี่นี่
นี่ไอ้วินดอกใหญ่เพิ่นนี่
เพิ่นกำลังเริ่มเห็นบ่นี่ นี่ครับ ดอกใหญ่ๆงามๆเพิ่น เอาล่ะนะครับพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้า เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ เอาเห็ดปวกฟ้าน พ่นสุดท้ายแล้วก็เสรีภาพพญามีใหญ่พ่อแม่พี่น้อง ออกเมื่อแล้วนะครับผม ฝากห้องหวนๆอยู่ทางทิศตะวันออกพุ่นนะครับ สำหรับวันนี้ก็ นี่แหละครับอยู่ไม้ที่สองนะครับปลาย่างหน้าบ้านน้องเมฆนะครับผม ไปครับไปเบิ่งผลงานโดยสรุปโดยรวม กับน้องหนึ่งกันเลยนะครับสิได้สิมานซ้ำใดนะครับผม สำหรับเห็ดสองป่าสองไม้นะครับมื้อนี้ นี่นะครับน้องหนึ่งมานั่งถ่ายพี่เป็นจังไดน้องหนึ่งมื้อนี้
ไปสองไม้กับมันทั้งสองไม้อยู่เนาะแต่ว่าเฮ็ดกะสิแตกต่างกันแน่อยู่เนาะ
แม่นะครับมาเบิ่งมีเห็ดหยังแหน่ นี่
ไปน้องจองนี่สิเป็นเฮ็ดหลังแหล่เนาะไอ้วินส่วนมากเลยเนาะหลังแหล่เพิ่งขาไล่จ้ะเฮ็ดกอนับดอกได้ไอ้วินมื้อนี้
แม่น แม่นก็สิเป็นเห็ดองนกเห็ดกออ่าวนี่แหละเนาะ
แม่นจะอุ้งนกหน่อยเนาะ
แม่นเห็ดผึ่งขาลายเนาะ
กาพาพี่น้องเขามาปลาน้องมิกมาหอดกับเบรกเบรกมาลอยเศร้าเบรกลอยเศร้าเลยจ้ะ
นี่นะครับโอ้ยเห็ดปัวเข้างามขนาด
เฮ็ดเฮ็ดปวกป้านมันนี่พออยู่น้องมิกนี่สามโพดหน่อยวินเนาะ
แม่นนะครับออกแค่บริเลาะเบิ่งทั่วครับเพราะว่าเวลาเนาะน้องหนึงเนาะ
เอาตรงๆเลยขี่มาทางนี่เห็นก็คือจอดเลยเนาะวินเนาะเพราะว่าบ่ได้รอเบิ่งเลยเนาะ
แม่น ลังแหล่ก็มีแน่แดงหนาปลาย่างก็กำลังออกหรือว่าเห็ดกอปลาย่างเนาะน้องหนึง
เนี่ยจะเฮ็ดเพิ่งเขาใหญ่นี่ก็ได้สามดอกเนาะ
แม่นผึ้งข้าวหวานใหญ่เฮานี่ก็
เฮ็ดละโงกเขาก็ได้อยู่ดอกหนึ่งบ่อยวินอยู่น้องมิกเนาะเฮ็ดละโงกขาว
แม่น ละโงกอยู่ทางป่าน้องจอมเพิ่นก็มีแน่อยู่เนาะน้องหนึงแต่ว่าพี่น้องหลายนะครับมื้อนี้
แม่นจ้ะ ส่วนมากพี่น้องถามว่าเฮ็ดทั่วไปเกิดหรือบ่เกิดแล้วเด้อจ้ะเฮ็ดดินเฮ็ดแดงเฮ็ดขาวดินเนาะ
แม่นหลายอยู่ครับบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเนาะน้องหนึงเฮ็ดข้าวดินเนาะ
จ้ะ แล้วเนาะจ้ะสำหรับคลิปมื้อนี้น้องนึงกับไอวินกับพาพี่น้องเขาป่าหาเห็ดสองไม้เนาะจ้ะมื้อนี้ไปป่าน้องจองแล้วก็มาป่าน้องเมกมันทั้งสองไม้เลยจ้ะมาฟุกสุดยอดก็คือนี่แล้วเนาะจ้ะเห็ดปวกฟางของเฮานี่สามโพนเนาะจ้ะเนาะมันสุดยอดเลยจ้าสำหรับคลิปมื้อนี้ถ้ามักก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยจ้าถือใจอย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกดติดตามน้องนึงกับไอวินด้วยจ้ะเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะจ้ะเนาะว่าน้องนึงกับไอวินสิพาพี่น้องไปหาอยู่หากินแนวใดแต่ละมื้อเนาะจ้าสำหรับคลิปมื้อนี้สวัสดีจ้าพบกันคลิปหน้าด้วยจ้า
เอาละนะครับพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้านา เอฟ ซี ทุกท่านนะครับสำหรับการเข้าป่าหาเก็บเห็ดป่าในมื้อนี้นะครับผมมื้อนี้ก็ตรงกับวันอังคารที่เก้ากันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี่ก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะครับ สุดยอดความหมานและก็มาตรฐานอีกมื้อหนึ่งนะครับ พี่น้องมาหลายๆก็ยังได้อยู่นะครับ ท่านใดที่เห็นต่างหรือคิดว่าสิมีเห็ดแนวอื่นออกก็เข้ามาเบิ่งนะครับนอกเหนือจากบ้านวินกับน้องหนึ่งหาเบิ่งนะครับ ส่วนป่าทั้งป่าทั้งเทิงนั้นบ่ได้เข้าเบิ่งนะครับทางบ้านน้องเมฆ ก็อาจสิมี เห็ดแนวอื่นออกอยู่ประจักษ์นะครับผมก็ล่วงลงมาป่ายางหน้าเลยนะครับ ก่อนจากกันนี้นะครับผมขอขอบบุญขอบคุณทุกกำลังแรงใจจากพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้านา เอฟ ซี ทุกท่าน ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์ขอบคุณทุกท่านที่กดติดตาม ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์จากพ่อแม่พี่น้องลุงป้านา เอฟ ซี ทุกท่าน ที่ร่วมแนะนำติชมให้กำลังใจเข้ามาในรายการ ผิดพลาดประการใดหรือว่าตอบคอมเมนต์สาบ่ทันใจกราบขออภัยพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้านา เอฟ ซี ทุกท่านไว้นำ อีกอย่างหนึ่งนะครับผมก่อนจากกันเป็นประจำ ขออำนวยอวยชัยให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้านา เอฟ ซี ผู้ขาทุกท่านที่เขามารับชมคลิป จงประสบแต่โชคดีโชคหมานอย่ามีโรคภัยร้ายใดๆมากำกายสุขทั้งด้านร่างกายและก็จิตใจ คิดหวังสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาร่ำรวยเงินทองมั่งมีสุขียิ่งขึ้นไปนะครับผมสำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมพบพ้อกันมื้อใหม่คลิปใหม่ครับ